วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรีห้าร้อยกว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งธรรมพระศาสนา ชาวคลองกระแชงสถา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีลังเสตุมเหสักโข สีลังคันโทอนุตตโร สีลังวิเลปนังเสถัง เยนะทิโสทิสังติ ติณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในศีลกถา จะได้พรรณนาถึงเรื่องศีล เป็นสะพานข้ามไปสู่สวรรค์เทวโลก ตามนโยบายของมหาเถรสมาคม ที่ส่งเสริมให้คณะสงฆ์ไทยในปัจจุบันนั้น ได้ช่วยกันส่งเสริมในเรื่องการสร้างความปรองดอง ความสามัคคีของคนในชาติ โดยโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามีศีล มีความสุขและก็มีความปรองดองสมานฉันท์ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ปรับสติปัญญาบารมีและเพิ่มกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนะใหม่ แก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่พร้อมเพรียงกันพร้อมใจกันมา ในวันธรรมสวนะหรือวันพระในวันนี้แรมแปดค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันพระแรกหลังจากออกพรรษาแล้ว ก็จะได้แสดงธรรม สืบต่อไป ว่าด้วยเรื่องของศีลแล้วพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสอานิสงส์ว่า เป็นสะพานข้ามฟาก มีพลังมาก สามารถที่จะนำพาผู้คนนั้นข้ามไปสู่สวรรค์สู่เทวโลก หรือจะไปถึงพรหมโลกก็ได้ หรือจะไปถึง นิพพานสมบัติในอนาคตก็ได้ ดังนั้นท่านว่าบุคคลใดรักษาศีลเป็นปกติแล้ว ศีลก็จะรักษาบุคคลนั้นให้อยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว สุคติภูมิก็คือบนโลกสวรรค์ในพรหมโลกในนิพพาน อย่างเดียว ไม่ทำให้ญาติโยมนั้น พัด ไปตกในอบายภูมิ ในอบายภูมิก็มีอยู่สี่ภูมิด้วยกันคือมีนรกมีเปรตมีสัตว์เดรัจฉานแล้วก็อสุรกายเพราะฉะนั้นการรักษาศีลนั้นเป็นพื้นฐานที่ตั้งให้เราอยู่ในสุคติ ศีลนั้นท่านว่าเป็นคุณธรรมนะที่ช่วยระงับโทสะคือความโกรธของเรา ช่วยคุมกายและวาจาของเรานั้นไม่ให้ไปกระทบกระทั่งใคร ท่านว่าเหมือนคนเรานั้นควบคุมไฟนะที่ติดอยู่ในเตาไม่ให้ลามลุกออกไปข้างนอกเตาคือคุมจิตใจของเราสภาวะกิเลสของเราให้อยู่ในตัวเราให้ได้ อย่าให้ไปกระทบกระทั่งอย่าให้ไปทำให้ใครนั้นได้รับความเดือดร้อน ผู้ที่รักษาศีลนั้นท่านว่าจะแกล้วกล้า อาถหาญในท่ามกลางชุมชน คือเมื่อประพฤติปฏิบัติดีเราก็ไม่จำเป็นต้องระแวงต้องกลัวใคร เกียรติคุณนั้นท่านว่าย่อมฟุ้งขจรกระจายไปไกลเพราะเราเป็นคนดี ท่านว่ากลิ่นของศีลนั้นหอมทวนลมได้ ฟุ้งปกคลุมไปทั่วสารทิศโดยเฉพาะการรักษาศีลอุโบสถศีล ท่านว่าถือเป็นการฝึกหัดขัดเกลากายวาจาของเราให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นอุโบสถศีลก็คือการรักษาศีลแปด บัณฑิตนักปราชญ์ในสมัยก่อน นอกจากจะรักษาศีลห้าแล้ว ท่านยังนิยมรักษา อุโบสถศีลคือศีลแปดในวันพระสิบห้าค่ำทั้งข้างขึ้นและก็ข้างแรม ทั้งวันรับและก็วันส่ง เพราะรู้ว่าเป็นบุญที่พิเศษญาติโยม อันจะเป็นเหตุให้เราถึงพร้อมด้วย รูปสมบัติใครๆก็อยากมีรูปที่ดีที่สวยที่หล่อที่งดงาม ให้พร้อมด้วยรูปสมบัติให้พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติติดตัวไป ได้ทุกภพทุกชาตินะคือบุญกุศลสามารถติดตัวเราไปได้ทุกภพทุกชาติ อานุภาพของการรักษาศีลอุโบสถ การรักษาศีลแปดมีแสดงในสมัยพุทธกาล ว่าครั้งหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะ ท่านมักจะชอบเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ เพื่อตรวจดูวิมานบนชั้นสวรรค์แล้วก็ทิพยสมบัติของเราเทพบุตร นางฟ้าเทวดาทั้งหลาย แล้วท่านก็มักจะนำเอาเรื่องเหล่านั้นบนสวรรค์เนี่ยมาเล่าให้แก่ญาติโยมสาธุชนได้ฟังได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการในความดีของคนเหล่านั้น เมื่อละโลกไปแล้วทำความดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ เมื่อนำมาเล่าก็ทำให้เกิดกำลังใจให้แก่สาธุชนได้สั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันหนึ่งพระโมคคัลลานะนะท่านได้ขึ้นไปเยี่ยมเทพธิดา ผู้มีบุญอยู่ท่านหนึ่ง พระนางได้ไต่ถามบุพกรรมว่าแม่เทพธิดา เธอนั้นได้ทำบุญอะไรเอาไว้นะจึงมีวรรณะสว่างไสวเช่นนี้ รัศมีของเธอก็สว่างไสวไปทั่วสารทิศ เทพธิดาก็ตอบว่า ชาวเมืองเรียกดิฉันว่าสุทินนา ดิฉันนั้นเป็นอุบาสิกาอยู่ในกรุงราชคฤห์เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สำรวมอยู่ในศีลห้าศีลแปดงดเว้นจากปาณาติบาตเว้นจาก อทินนาเว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการมุสาเว้นจากการ ดื่มน้ำเมา ดิฉันเป็นผู้ยินดีในการรักษาศีลห้า ยินดีในการรักษาศีลอุโบสถรักษาศีลแปดในวันพระสิบห้าค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม เพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีวรรณะเช่นนี้นะมีสมบัติทุกอย่างที่น่าปลาบปลื้มใจเกิดขึ้นแก่ดิฉันก็เพราะบุญที่ดิฉันนั้นได้ทำดีเอาไว้ ตั้งแต่ครั้งยังเป็นมนุษย์นะซึ่งเมื่อเกิด เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์ดิฉันก็ตั้งใจรักษาอุโบสถศีล รักษาศีลห้าเพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีอานุภาพนะรุ่งเรืองอย่างนี้มีรัศมี สว่างไสวไปทั่วสารทิศเช่นนี้ ญาติโยมยิ่งไปกว่านั้นศีลเป็นคุณธรรม อันจะทำให้เรานั้นนำไปสู่กุศลกรรมเบื้องต้นคือการทำความดีในเบื้องต้นคือเมื่อมีศีลแล้วกายวาจาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่คิดดีด้วย เมื่อคิดดีก็ทำให้เราพูดดีเมื่อเราคิดดีก็ทำให้เราพูดดีและทำความดีตามไปด้วยนั่นเอง ดังที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย พืชที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ก็เพราะว่าตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินฉันใด ภิกษุถ้าตั้งอยู่ในศีลแล้วญาติโยมถ้าตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้ว ก็ย่อม มีความไพบูลย์ เจริญงอกงามในธรรมทั้งหลายได้ฉันนั้นนั่นเอง แต่ว่าการรักษาศีลนั้นก็ยากอยู่ญาติโยมการจะรักษาให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลานั้นก็เป็นเรื่องที่ยาก ความยากของการถือศีลนั้นท่านได้แสดงเอาไว้ว่าอย่างนี้ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่งก็เข้าไปถามพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเข้าไปถาม ถามว่าในชีวิตของท่านนะพระสารีบุตรตั้งแต่ท่านเกิดมาเนี่ยมีอะไรที่ทำได้ยากบ้างนะพระเถระก็ตอบว่าการบวชเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะเพราะว่าต้องอาศัยความศรัทธาในพระพุทธศาสนากล้าตัดสินใจที่จะสละความสุขทางโลกแล้วมาพฤติแล้วมาประพฤติพรหมจรรย์ ฝึกหัดขัดเกลาตนเองให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนะเป็นการกระทำที่สวนกระแส คือชาวโลกเขาไม่ทำกัน คนที่ทำนั้นมีส่วนน้อย พราหมณ์ก็ถามต่อไปว่าแล้วมีอะไรที่ยากไปกว่านั้นอีกหรือไม่ พระสารีบุตรท่านก็ตอบว่ามี นะ มีการก็คือการบวชตลอดชีวิตนั่นเอง บวชระยะเพียงสั้นๆไม่กี่เดือนเนี่ยแม้จะมีความลำบากในการดำเนินชีวิตแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆส่วนการบวชตลอดชีวิตนั้นต้องอาศัยกำลังใจที่สูงส่งมีความศรัทธาและก็ต้องมีความอดทนเป็นอย่างมาก เมื่อพราหมณ์ฟังแล้วก็รู้สึกฉงนฉงนคือยังรู้สึกงงๆอยู่ยังไม่เข้าใจ จึงซักถามต่อไปอีกว่า แล้วยังมีอะไรที่ยุ่งยากยากยิ่งไปกว่านี้อีกหรือไม่ พระเถระก็บอกว่ามีสิ การรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิตของความเป็นสมณะนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่ง เพราะว่าตราบใดที่ภิกษุนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่หรือว่าเป็นพระที่สมมุติขึ้นมาว่าเป็นพระนะ โอกาสประพฤติผิดพลาดก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาญาติโยมนะบางท่านแม้บวชได้ตลอดชีวิตแต่ว่าภายในยังรกไปด้วยกิเลส เครื่องเศร้าหมองก็มี ไม่ได้มีธรรมเป็นคุณของความเป็นสมณะนะคือไม่ได้ประพฤติในความเป็นสมณะแต่บอกชาวโลกว่าเป็นสมณะ เมื่อละโลกไปแล้วท่านว่าก็จะไปบังเกิดในอบายภูมิก็ไปตกนรกเหมือนกันนะเป็นพระถ้าประพฤติไม่ดีก็ไปตกในอบายภูมิเหมือนกัน ส่วนผู้ที่รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ จนเกิดสมาธิตั้งอยู่ ในความดีสามารถทำตนเองให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ก็สามารถไปสู่สวรรค์นิพพาน นับเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่ง นะ คือ หมายความว่าถ้าเราบวชตัว บวชตัวแต่ไม่บวชใจ ก็ยังไม่ถึงพร้อม ญาติโยมไม่ได้บวชตัวแต่เราก็สามารถที่จะบวชใจได้เหมือนกัน เรียกว่าไม่จำเป็นต้องบวชแต่เราก็รักษาศีลได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน ผู้ที่รักษาศีลนั้นท่านว่าเป็นผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานญาติโยม ถามว่าการรักษาศีลเป็นการให้ทานอย่างไรตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ญาติโยมจะต้อง ได้เรียนรู้ได้เข้าใจว่าการรักษาศีลนี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมถือว่าเป็นการให้ทานไปในตัว เพราะว่าการรักษาศีลนั้นชื่อว่าให้ความปลอดภัยเมื่อเรารักษาศีลเราให้ความปลอดภัยความสบายใจแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บางท่านอาจจะว่าการทำทานก็คือการให้สิ่งของเท่านั้นนะญาติโยม ไม่เกี่ยวอะไรกับการรักษาศีลเลย แต่ว่าความเป็นจริงแล้วการให้ความปลอดภัยการให้ชีวิตก็เป็นทานอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันท่านผู้รู้ท่านก็มักกล่าวว่าเป็นมหาทานทีเดียวเพราะว่าการรักษาศีลด้วยชีวิตหรือการให้ชีวิตนั้นเป็นทานจัดเป็น เรียกว่าจัดเป็นปรมัตถบารมีการสร้างบารมีของเรา หากทุกคนตั้งใจรักษาศีล ทุกชีวิตก็จะได้รับความปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่นศีลข้อที่หนึ่ง นะเมื่อญาติโยมไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์และก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ชื่อว่าเป็นการให้ ก็คือการให้ชีวิตแก่สรรพสัตว์ เป็นการให้ในสิ่งที่สูงค่ากว่าทรัพย์ใดๆเพราะคนเรานั้นรักชีวิตไม่มีใคร อยากตายนะเพราะฉะนั้นทุกคนรักชีวิตอยากมีชีวิตอยู่ยืนยาวนานไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายทุกคนรักชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่เบียดเบียนชีวิตก็ถือว่าเป็นการให้ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดในบรรดาทรัพย์สมบัติ คนเรายอมสละทรัพย์สมบัติได้เพื่อรักษาชีวิตของเราเอาไว้ ศีลข้อที่สองยกตัวอย่างไม่ลักทรัพย์นะก็ชื่อว่าเป็นการให้ให้อย่างไรคือเราไม่ลักทรัพย์คนอื่นเราก็ถือว่าให้ความปลอดภัยแก่คนอื่น นะทำให้คนอื่นนั้นเขามีความเป็นอยู่ที่สบายไม่ต้องมาหวาดระแวงไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมา ลัก ขโมยไม่ต้องมาระแวงว่าจะมีใครมา เบียดเบียนทรัพย์ของของเรา ศีลข้อที่สามยกตัวอย่างไม่ประพฤติผิดในกามก็ชื่อว่าเป็นผู้ให้ให้อย่างไรคือให้ความสุข เมื่อเราไม่ไปไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นก็ถือว่าให้ความสุขให้ความไว้วางใจแก่บุตรธิดาของเรา ให้ความไว้วางใจแก่สามีแล้วก็ผู้อื่นๆด้วย เป็นการให้ความคุ้มครองเรียกว่าคุ้มครองสถาบันครอบครัวเนี่ยได้ดีที่สุดคือการให้ ให้ความสบายใจ ให้ความสุขเกิดขึ้นในครอบครัว ศีลข้อที่สี่ยกตัวอย่างไม่พูดเท็จนะชื่อว่าเป็นการให้คือให้อะไรคือให้ความจริงใจแก่ทุกๆคนเมื่อเราไม่โกหกไม่พูดเท็จไม่พูดเพ้อเจ้อพูดไร้สาระแล้วก็ถือว่าให้ความจริงใจแก่คนทุกๆคน ทำให้ทุกคนนั้นเกิดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตนะไม่ต้องมาหวาดระแวงกันไม่ต้องกลัวว่าจะ ใส่หน้ากากเข้าหากันนะ นี่เราว่าคบกันด้วยความจริงใจให้ความจริงใจ ศีลข้อที่ห้าไม่ดื่มสุราเมลัยชื่อว่าเป็นการให้ ให้อย่างไรคือให้ความอบอุ่นใจ ให้ความปลอดภัยกับทุกชีวิตนะเพราะว่าคนที่ดื่มสุราก็ทำให้เกิดความประมาทขาดสติ สามารถที่จะกระทำชั่วได้ทุกๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นศีลข้อที่หนึ่งพอเมาแล้วก็ฆ่าสัตว์ได้ลักทรัพย์ได้ประพฤติผิดในกามได้พูดเท็จได้นะเพราะนั้น การรักษาศีลก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นในการทำความดี จึงเป็นสิ่งที่เรานั้น ต้องให้ความตระหนักนะให้ความสำคัญ จะเห็นได้ว่าการรักษาศีลนั้นเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ญาติโยมเพราะถือว่าเป็นการให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่ผู้อื่น ดังนั้นการรักษาศีลจึงเป็นบุญที่พิเศษอย่างยิ่งญาติโยมหากญาติโยมสามารถที่จะรักษาศีล ห้า ได้บริบูรณ์ได้ดีแล้ว หรือสามารถที่จะรักษาศีลได้สูงขึ้นไป คือตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปศีลของเณรก็รักษาได้ศีลของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดเราก็รักษาได้เราไม่ต้องบวชเราก็เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติรักษาได้เช่นเดียวกัน เรียกว่าย่อมเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ นะท่านว่าทวยเทพ เมื่อได้ยินชื่อว่าบุคคลใด เป็นผู้มีศีลมีธรรม เทพเทวดาทั้งหลายก็จะแซ่ซ้องอนุโมทนาและก็ตามคุ้มครองรักษาผู้นั้น ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กลิ่นดอกไม้เนี่ยไม่อาจจะจะฟุ้งทวนลมได้แต่กลิ่นของผู้ทรงศีลนั้นทวนลมได้นะท่านว่ากลิ่นจันทร์กลิ่นกฤษณากลิ่นอุบลกลิ่นมะลิแม้จะมีกลิ่นหอม แต่ว่ากลิ่นศีลนั้นยอดเยี่ยมกว่า นะ เพราะว่ากลิ่นของศีลนั้นเนี่ยสูงที่สุดนะสามารถฟุ้งไปได้ไกล และฟุ้งไปได้สูงยันถึงสวรรค์นะเทวดารู้ว่าเราเป็นผู้มีศีลมีธรรมสามารถฟุ้งไปเทวดารับรู้รับเห็นรับทราบท่านก็จะคุ้มครองบุคคลที่ประพฤติอยู่ในความดีงาม ดังนั้นเราทุกคนทุกท่านควรหมั่นรักษาศีลของเราให้สะอาดการมารักษาศีลการมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ถือว่าเป็นการมารับศีลมาชำระศีลของเรา มาสำรวมกายวาจาของเราให้เรียบร้อยให้ดีขึ้นให้ดียิ่งขึ้นไป เมื่อเรานึกถึงศีลที่เราประพฤติปฏิบัติไม่ลักทรัพย์ของใครไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนใครไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกใครไม่ดื่มน้ำเมาเมื่อเรานึกถึงความดีของเราเราก็จะมีปิติคือความสุขกายสุขใจมีความ รู้สึกมีความสุขที่เราได้กระทำความดีเป็นรางวัล ว่ามีความปิติเป็นรางวัลในการทำความดี และก็ความที่เรามีปิติความยินดีในความดีนั่นแหละจะทำให้ญาติโยมนั้นก็เกิดความตั้งใจที่จะปฏิบัติให้ดียิ่งๆขึ้นไป ก็ทำให้การปฏิบัติของเรานั้นมีความเจริญก้าวหน้า ศีลข้อใดที่ยังบกพร่องยังไม่ดีเราก็ยังพัฒนาให้มันดียิ่งๆขึ้นไป ผสมโดยพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นอุเทศเทศนาว่าสีลังเตสุมเหสักโข สีลังคันโทอนุตตโร สีลังวิเลปนังเสถังเยนะวาติทิโสทิสังติ คือแปลความว่าท่านว่าศีลเป็นสะพาน สามารถข้ามฟากได้ นะ เรียกว่าศีลเป็นสะพานนำไปสู่เทวโลก ศีลมีกลิ่นหอมอันยอดเยี่ยม ศีลเป็นเครื่องลูบไล้อันประเสริฐศีลเมื่อบุคคลสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมหอมฟุ้ง ด้วยความดีไปทั่วสารทิศไปจนถึงสวรรค์ชั้น สูงสูงขึ้นไป เทศนาปริโยสาเนในวสาน เป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีบุญบารมีของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุวรวิหารเป็นต้น ตลอดจนบุญกุศลมีทานบารมีศีลบารมีและภาวนาบารมี คุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญขึ้นในวันนี้ ก็จงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย อำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุขอให้มีอายุ ยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรีสุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาและราตรี พระขอให้มีความ สุขสดใสพระนามัยที่แข็งแรงอาตมาภาพ รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในศีลกถามาโดยประสงค์ขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้